โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีสำหรับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับ สรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีกรกฎ ถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าใครอยากจะฟังคลิปเต็มๆนะครับ ผมอัดไว้ให้แล้วนะครับ บันทึกไว้ให้แล้วนะครับ ก็ไปเปิดดูที่ playlist เอาแล้วกันเนาะ คลิปเต็มๆของชาวราศีกรกฎก็ย้อนไปดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คือสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ ว่าปี หกห้า เนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ ในเรื่องการงานนะครับ ไปเร็วๆเลยเนาะ ในเรื่องการงานเนี่ย ยัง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 ตะกุกตะกักอยู่นะครับ ยังค่อนข้างตะกุกตะกักอยู่ ในช่วงครึ่งปีแรกอะพูดตรงๆเลยว่าไม่ค่อยได้ดังใจ ในเรื่องการงาน ในเรื่องการประกอบอาชีพ หรือในเรื่องธุรกิจส่วนตัว มันยัง ไอ้ไอ้ที่คิดไว้เนี่ยมันมันไม่ค่อยได้อย่างที่คิด แต่ไอ้ที่ได้มาเนี่ยไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิด เข้าใจไหมไอ้ที่คิดอ่ะไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเออแต่ไอ้ที่ได้มาก็ไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิด คือเราเราหวังอยากจะได้ในสิ่งที่ดีอ่ะแต่มันได้ในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคือเราไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราหวังว่าอยากจะได้สิ่งดีๆอ่ะไอ้ที่ได้มามันไม่ใช่ คือไม่ได้พูดว่ามันไม่ดีหรือมันร้ายนะ แต่ว่า คือ ประมาณว่าผมเปรียบเคยเปรียบเปรยไว้แล้วในคลิปในคลิปในคลิปเต็มๆมาว่า อะไรที่หวังอ่ะมันมักจะแห้ว อ่าหรือว่าอะไรที่หวังเนี่ย มันอาจจะได้มาก็จริง แต่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในเรื่องการงานหรือหรือหรือในเรื่องธุรกิจส่วนตัวอ่ากำไรกำไรเนี่ยอาจจะ ได้ไม่ตรงเป้า คือถามว่าได้ไหมก็น่าจะได้แต่ได้ไม่ตรงเป้า หรือได้ไม่เต็มเป้าเออความจริงศักยภาพเราเนี่ยต้องได้มากกว่านั้น เออหรือศักยภาพในการเงี้ยในการประกอบอาชีพเนี่ยธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราต้องมีลูกค้ามากกว่านี้ หรือว่าเราหวังหวังจะให้มีลูกค้ามากกว่านี้ หรือหวังจะให้จะขายให้ดีกว่านี้ แต่มันยังไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคนะหรือว่าการทำงานเนี่ยอ่ะอ่ะพูดถึงเรื่องเรื่องของการทำงานเป็นข้าราชการพนักงานพนักงานออฟฟิศหรือว่าลูกจ้างทั่วไปด้วย บางทีอาจจะ หน้าหน้างานอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่มันเป็นปัญหาหรอก แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีตะกุกตะกักตรงนู้นตรงนี้บ้างเงี้ยมันมันทำให้การทำงานรู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกติดขัด รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยลื่นไหลเออมันก็ตะกุกตะกักในช่วงครึ่งปีแรกอะเกือบเกือบ เกือบเกือบตลอดเลยเหมือนกันนะเอออาจจะมีบางช่วงที่มันค่อนข้างดีมาก แต่ว่ามันก็โดยรวมแล้วมันค่อนข้างตะกุกตะกุกตะกักเออ หรือถ้าบางคนนะไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะก็จะกลับกลายเป็น ไปมีปัญหาตรงหน้างานแทนเออตรงการทำงานตรงรูปแบบการทำงานหรือว่าการประสานงานการอะไรเนี่ยมันจะมีปัญหาแทนเออหรือว่าการทำงานมันมันค่อนข้างติดขัดเออพอผ่านก็ครึ่งปีหลังนะค่อยค่อยยังชั่วหน่อยเรื่องการงานนะเรื่องการงานนะพอผ่านครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ย ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยแต่ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีถึงขนาดว่าเอ้ยมันมันแบบ จากจากจากที่มันติดติดขัดกลายเป็นดีที่สุดไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่บอกไว้แล้วนะครับต้องย้ำต้องย้ำว่าต้องไปดูคลิปต้องไปดูคลิปตัวเต็มถึงจะเข้าใจนะครับมันดีขึ้นมาหน่อยเดียวมันดีขึ้นมาจากประมาณถ้าถ้าตอนแรกมันตกกราฟเนี่ยกราฟเปรียบเปรยให้ฟังนะในคลิปนั้นก็เปรียบในคลิปตัวเต็มก็เปรียบเปรยไว้ห้าสิบห้าสิบนะ ห้าสิบบนห้าสิบล่างเป็นร้อยตอนแรกการงานมันตกอยู่ประมาณนี้ประมาณสี่สิบสามสิบ แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมันขึ้นมาหน่อยประมาณหกสิบมันไม่ได้ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบแปดสิบมันขึ้นมาประมาณหกสิบให้เราพอเหมือนกับเราจมน้ำอยู่อะตะเกียกตะกายแล้วขึ้นมาหายใจได้ แต่แต่เรือยังไม่มาช่วยเข้าใจไหมคือคือถ้าขึ้นลอยคอได้แล้วเนี่ยก็หวังให้เรือมาช่วยถ้าขึ้นเรือได้ก็โอเคแต่เนี่ย ครึ่งปีหลังเนี่ยเรือมันก็ยังไม่มาช่วย เออแต่เราก็ยังอ่ะเราก็คือไม่ตายแล้วไม่ไม่ไม่จมน้ำตายแล้วตะเกียกตะกายขึ้นมาได้แล้วหายใจได้แล้วพอมีความหวังที่จะรอให้เรือมาช่วยแต่เรือมันยังไม่มา เอาง่ายๆเห็นภาพตามนี้คือเรื่องการงานนะครับเออ ไปดูคลิปเต็มๆดีกว่านะครับผมต้องย้ำให้ฟังว่าต้องไปดูคลิปเต็มๆดีกว่าไปเลือกหาเอานะไปเลือกหาเอานะครับกดจิ้มที่ playlist แล้วก็ ถ้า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 มันถ้ามันลำบากนะนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ให้นะครับแปะคลิปไว้ตรงลิงก์ข้างล่างให้นะครับไปกดดูเอาแล้วกัน เรื่องการเงินนะครับ แม่เหยียบมิดเลยเฮ้ย ที่ห้า แย่เนี่ยขี่รถอย่างเงี้ยสิบล้อ เรื่องการเงินนะเรื่องการเงินมันมัน ก็ ค่อนข้างที่จะเข้าซ้ายจ่ายขวานะครับเออเข้าซ้ายจ่ายขวาแล้วก็แต่บางบางบางกรณีนะบางกรณีเนี่ยมันจะดีในเรื่องการค้าขายประเภทอสังหาริมทรัพย์บางคนบางท่านนะมีอาจจะมีมีโชคด้านนี้ ผ่านเข้ามาบ้างหรือว่ามีโอกาสในด้านนี้เข้ามาบ้างนะครับ ทรัพย์ใหญ่ รถราบ้านช่องขายรถมือสอง ขายอะไรก็ตามที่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 มันผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างเงี้ยเออน่าจะเข้าทางอยู่ หรือว่าการเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือหรือต่อให้ไม่ได้เป็นนายหน้านะก็อาจจะขายอะไรสักอย่างที่มันมันมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือตกทอดต่อมาอะไรประมาณเนี้ยนะอืมคือมันมันมันมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเก่าๆอยู่ด้วยไงก็เลยก็เลยมองข้ามตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าดูภาพรวมการเงินทั่วๆไปมันยังเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่แล้วบางทีมันอาจจะมีบางช่วงที่ค่อนข้างติดขัดอยู่บ้างนะครับแล้วก็ แนะนำว่าให้ประหยัดนะครับแนะนำว่าให้ประหยัดเพราะชาวราศีกรกฎนะผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมกรกฎาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ใช้เงินเก่งแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้เงินเก่งใช้เงินเป็น เออใช้ค่อนข้างที่จะใช้เงินเป็นแล้วก็เก่ง ฟังให้ทีฟังให้ชัดอีกครั้งนะ ใช้เงินเป็นแล้วก็ค่อนข้างเก่งในการในการแบ่งรายรับรายจ่ายแบ่งรู้จักเก็บรู้จักใช้เออรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักแบ่งรายรับรายจ่ายแล้วก็รู้จักควบคุมการใช้จ่ายอยู่แล้วราศีกรกฎนะเออคนส่วนมากนะเท่าที่ผมก็เห็นนะผมไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าแต่คนเกิดเดือนกรกฎาเนี่ยคนเกิดเดือนกรกฎาส่วนมากเนี่ยจะรู้จักเก็บรู้จักจ่ายรู้จักใช้ออกแนวขี้เหนียวหน่อยๆพอๆกับชาวราศีมังกรแหละแต่ว่า เป็นคนที่ รู้จักเก็บรู้จักจ่ายไงเออเพราะฉะนั้นนะเอาส่วนนี้เอาส่วนนี้ปกปกป้องและ save ตัวเองไว้เพราะว่าภาวะการเงินเอาตรงๆมันยังไม่ค่อยนิ่งในช่วงปีหกห้าฟังดูไม่ค่อย work เนาะสำหรับปีหกห้านะแต่มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องจริงที่ผมเปิดจากไพ่แล้วเห็นตามนั้นจริงๆผมไม่รู้ว่าหมอดูท่านอื่นพูดยังไงคุณก็ลองแล้วกันคุณก็ลองนะเอางี้นะคุณก็ลองพิสูจน์แล้วกันนะว่า ปีหกห้าเนี่ย ดูไปเรื่อยๆอะนะพอเวลาผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อย จนใกล้จะหมดปีหกห้าแล้วเนี่ยปีเนี้ยหกห้าเนี่ยนะที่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 เป็นปีใหม่เนี่ยนะที่เราเรากำลังดูคลิปนี้อยู่นะ พอมันจะหมดปีแล้วเนี่ยคุณลองย้อนกลับมาดูคลิปผมอีกทีนึงซิว่ามันมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแล้วกันเนาะเออแล้วก็ไปฟังเปรียบเทียบกับหมอดูท่านอื่นแล้วกันนะครับเนาะเออเพราะหมอดูท่านอื่นเนี่ยเขาเชียร์นะครับเขาเชียร์แค่พาดพาดหัวคลิปนี่ก็เชียร์แล้วบอกโอ้เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นปีหกห้ามีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นปีที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้ปีที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้นะครับเออเนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบเนาะ คำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ คลิปตัวเต็มผมแปะไว้ข้างล่างแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะขอบคุณครับ